ครับ เราอยู่กันที่โชว์รูมรถยนต์มือสอง oatarthomecar ชลบุรี โชว์รูมที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น วันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงก่อนว่าเสียงติดชัดเจนดีหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยกับรถที่ราคาน่าซื้อน่าจับจองเป็นเจ้าของเป็นอย่างยิ่งนะครับอ่ากับ MERCEDES-BENZ GLA สองห้าศูนย์ AMG ทีมงานฟังอยู่ขอใบราคาด้วยใบราคายังไม่ได้เอามาใส่ไว้นะครับ GLA สองห้าศูนย์ AMG คันนี้คือตัวที่แพงที่สุด ท็อปที่สุดในบรรดาของ GLA สองห้าศูนย์ แล้วนะครับ และที่สำคัญคันนี้สวยๆ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ใครหาอยู่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง คันนี้เป็นสีเทา มีใบรับประกันจากโอ๊ตอาร์ตให้เรียบร้อยว่า รถคันนี้ไม่เคยชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วม ไม่ไม่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไม่ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วมเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาท GLA สองห้าศูนย์ และยังมีใบตรวจรถจากบริษัท Gru Inspection ให้เรียบร้อย สามร้อยสี่สิบสี่ จุดทั่วประเทศ เป็นบริษัทกลางจากประเทศญี่ปุ่น ลูกค้าอยากจะซื้อสดก็ได้ จะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้ จะอยู่ที่ไหนของประเทศก็ได้ ผมมีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน จัดส่งฟรีโดยรถสไลด์ทั่วประเทศ ราคาคันนี้นะ GLA สองห้าศูนย์ AMG รถออกปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ขายแค่นี้พอ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท รถใหม่ป้ายแดง สองล้านห้าแสน บาท หายไปเกือบ หนึ่งล้านห้าแสน บาท สวยยังไงดียังไง เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลย คันนี้นะครับ มีประวัติการผ่อนดี ฟรีดาวน์ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ท่านได้เป็นเจ้าของรถ MERCEDES-BENZ แล้ว ซื้อเงินสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอน มูลค่า สองหมื่น กว่าบาท ผมฟรีให้ ไม่ใช่ปัญหา วันรับรถ ฟรีน้ำมันเต็มถัง บวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไป ฟรี warranty ซ่อมศูนย์ MERCEDES-BENZ ประเทศไทยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ายังไงผมซ่อมศูนย์เบนซ์ให้พี่เลยนะครับ ฟรีบริการฉุกเฉิน หากออกไปรถเสียยางแตกสตาร์ทไม่ติดวิ่งไม่ได้ ผมมีเจ้าหน้าที่ call center ไปดูแลให้ถึงหน้ารถนะครับ ฟรีสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทาง อยู่เหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกตะวันตก ฟรีทั้งหมดนะครับ สนใจอยากเป็นเจ้าของโทรหาโอ๊ต ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง และถ้าใครสนใจทักบ้านเขียวมาได้เลยครับ at oatart นะครับ at oatart แล้วเดี๋ยวเราไปชมกับ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ ใครโทรมาแป๊บหนึ่ง โคตรสวย นะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน เสียงชัดภาพชัด โคตรหล่อบอกเลยว่าคันนี้โคตรหล่อแล้วลองดูสตาร์ทดูไฟหน้าก่อน ครบทุกจุด คันนี้บอกเลย ครบทุกจุด โอ้โห ใครอยากจะซิ่งนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ สีเทาสวยว่ะ ไฟหน้าสวยๆนะครับ อ่า daylight สว่าง กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ และคันนี้พอมันเป็น AMG นะครับ มันก็จะสวยเพิ่มขึ้นไปอีก ผมดับแล้วโอ้โหพอมันเป็น AMG มันก็จะสวยขึ้นไปอีกนะครับ คันนี้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daylight ขาวๆ พอมันเป็นกันชนหน้า AMG มันจะแตกต่างจากตัวปกตินะ จี แอล เอ จะมีตั้งแต่ หนึ่งแปดศูนย์ สองร้อย และ สองห้าศูนย์ จะมีทั้งตัวปกติ Urban ตัวไม่มีออปชันอะไรเลยกับตัวปกติ และตัวนี้คือตัวท็อปที่สุด AMG นะครับ กระจังหน้าโห ฝากระโปรงก่อน ฝากระโปรงจะไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆทั้งสิ้น และคันนี้พอมันเป็น AMG หลังคา มันจะเป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof คือเป็นหลังคาแก้วเปิดได้เยอะๆนะครับ สวย คือคันนี้ใครหาอยู่นะที่สำคัญคือไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตร เท่านั้นนะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น เอ้ย เอาก่อนนะครับ ดูก่อนเดี๋ยวพี่อ้นมานะครับ แปด เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น แค่พี่โอ๊ตขอไปละค่ะ นะครับ คันนี้เครื่องยนต์สวยๆนะครับ เครื่องยนต์สวยๆ แล้วเดี๋ยวไปดูกันรายละเอียด รถคันนี้เพิ่งเข้าเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ หัวน็อตขวาไม่มีไข ไม่มีแกะไม่มีขยับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซีลเดิมทั้งหมดคือซื้อรถกับ oatarthomecar สบายใจได้ว่าไม่มีอุบัติเหตุ ผมรับประกันซ่อมศูนย์ให้ด้วยหนึ่งปี ศูนย์นี่คือศูนย์เบนซ์นะไม่ใช่ศูนย์เบนซ์ข้างทางนะ ศูนย์ผู้ให้บริการเบนซ์อย่างเป็นทางการเลยทั่วประเทศนะครับคันนี้ หัวน็อตฝั่งซ้าย ไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเดิมทั้งหมดรถเพิ่งเข้าคันนี้รถเพิ่งเข้ารอทำความสะอาดชุดใหญ่นะครับรอสปารอขัดเคลือบรอล้างห้องเครื่องแต่ว่าเดิมๆมันก็สวยอยู่แล้ว เดิมๆมันก็สวยอยู่แล้วผมก็เลยล้างจอดขายได้เลยสบายๆคันนี้วนขวาบ้างดีกว่าคันนี้วนโอ้โหดูแล้วพอมันเป็น AMG มันสวย พอมันเป็น AMG แล้วคันนี้มันเป็นสองห้าศูนย์ ล้อแม็กมันเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดสีดำ high gloss กรอบคือ ขอบกลึงเงาแบบนี้ ขอบกลึงเงาให้เรียบร้อยนะครับ เบรกจะมีโลโก้ MERCEDES-BENZ นี่ นี่แม็กขอบสิบเก้าเลยนะ แม็กขอบสิบเก้าจากโรงงานจานเจาะรูให้เรียบร้อยยาง ยางดอกหนา แต่เป็นยางปีเก่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวคันนี้ใครซื้อผมเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้น เอายางปีสองพันยี่สิบห้าไปเลยเปลี่ยนยางใหม่ไปเลยสี่เส้นเรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกเป็นดีไซน์แบบ Mercedes-Benz เลยที่เป็นสองเส้นแบบนี้แก้มขวาสวยนะครับประตูหน้าขวาสวยประตูหลังขวาสวยสะโพกหลังขวาสวยนะครับล้อแม็กสิบเก้าทั้งสี่วงข้อสังเกตของตัว C GLA สองห้าศูนย์คันนี้ พอมันเป็น AMG ชิ้นล่างตรงนี้ ที่สเกิร์ตมันเนี่ยเดี๋ยวไปดูด้านหลังก็สวยเป็นโครเมียมสวยเลย ตัวนี้เป็นโครเมียมสวยๆเลยนะครับ เป็นโครเมียมสวยๆ รถพร้อมจริงๆรถใหม่ป้ายแดงสองล้านห้าแสนกว่าบาทปัจจุบันเหลือ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรียางใหม่นะครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านรับประกันซ่อมศูนย์เบนซ์อีกต่างหากสบายใจซื้อไปแล้วสบายใจได้แน่นอนดูแผงข้างนะครับ แผงข้างดูแผงตรงนี้เป็น Alcantara ก่อน Alcantara แบบสปอร์ตตัดกับด้ายแดงนะครับ กระจกนี่ดูดิรถไม่มีแบบรอยถลอกเลยกระจกนี่ออโต้ทั้งสี่บาน แล้วพอมันเป็นตัว AMG ตัวท็อป เบาะไฟฟ้าแบบเต็มตัว memory สามจุดครบเลย memory สามจุดสบายใจได้นะครับดู โลโก้เพจทุกอย่างมีครบสมบูรณ์นะครับ คิว อาร์ Code มีครบดูพวงมาลัย พวงมาลัย AMG เรียบร้อยสวยงามนะครับ multifunction ต่างๆตัวนี้จะเป็นเกียร์คอแล้ว เกียร์จะย้ายมาอยู่ที่คอนะครับแล้วก็ มี Paddle Shift ตามสไตล์ AMG พอ AMG อย่างที่ผมบอกเนี่ยดูเบาะนี่ เบาะมันสวยนะเบาะคล้ายๆเบาะพอสเลยถ้าเป็นพอสก็จะมีปักหัวหมอนพอสตรงนี้แต่นี้เป็นเบนซ์ก็จะไม่มีนะครับตรงกลางเนี่ยเป็นผ้าคันทาร่า มันก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับมันก็จะ สะท้อนแดดออกอ่ะมันไม่มันไม่เหมือนหนังทั้งตัวถ้าหนังทั้งตัวมันจะร้อนแล้วดูหลังคาหลังคาแก้วนะครับ panoramic glass roof สวยสวย สวยสวยโอเคนะครับใครหาอยู่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงดูภายใน ภายในสวยกริบนะครับภายในสวยกริบภายในกว้างขวางโอโถง แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ C จี แอล เอ ถ้าเทียบแล้วก็ลักษณะเดียวกับ เอ็กซ์ วัน นะครับเป็นรถยุโรปนะครับ crossover ขนาดเล็ก ดูดิหลังคาสวยมากนะเป็นกระจก ด้านหน้ากับด้านหลังแยกจากกันนะครับใครหาอยู่ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับดูด้านหลังนี่ ด้านหลังนั่งสบายพอควรเลย นั่งได้เอาเอาเป็นว่านั่งได้ดีกว่าเนี่ย นั่งได้อาจจะไม่สบายเหมือน จี แอล ซี แต่มันกระทัดรัดกว่านะครับพื้นที่ headroom เหลือๆนะครับคืบหนึ่งสบายๆเลยนะครับ ที่วางแขนมีครบเออก็ อีกรูปแบบหนึ่ง สำหรับคนที่อยากได้รถ crossover ไม่อยากใช้รถเก๋ง ซี แอล เอ มันจะเป็นรถเก๋งแต่ถ้าเป็น จี แอล เอ มันจะทรงสูงหน่อยแบบนี้นะครับใครอยากได้รถที่มันทรงสูงหน่อยกระทัดรัด ไปในที่ทุรกันดารได้ขึ้นเขาลงห้วยได้ทางลูกรังได้แบบนี้คือคำตอบขับสบายทัศนวิสัยมันเป็นแบบมองแบบนี้มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ ฝาชงนี่ดูเลยที่ผมบอก ชายด้านล่างจะเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นท่อออกซ้ายขวาให้เรียบร้อยอีกเหมือนกันท่อออกซ้ายขวาให้เรียบร้อย กันรอยก็เป็นโครเมียมอีกเออพอสีเทาตัดโครเมียมสวยคิ้วก็เป็นโครเมียม จี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงาน พร้อมกล้องให้เรียบร้อยนะครับ สติกเกอร์เม็ดอาร์คมีครบเนี่ยมีครบนะครับ แล้วก็ซีลเดิมทั้งหมดเลยเม็ดอาร์คชัดเป๊ะเอาเป็นว่าเม็ดอาร์คชัดเป๊ะนะครับ เม็ดอาร์คชัดเป๊ะจริงๆนะครับ อ่า ซีลทั้งหมดนะครับ คือรถสวยคันนี้รถสวยเลยคันนี้รถสวยหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีไขไม่เคยมีแกะไม่เคยมีกระหยับอะไรใดๆทั้งสิ้นใครหารถสภาพสวยๆไมล์น้อยๆคันนี้ผมว่าได้นะเพราะอะไรเพราะมันไมล์น้อยมันวิ่งแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองกับรถ ห้าปีอะ รถวิ่งปีละ หมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อืม สวยสวยใครหาอยู่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับอ้าวฝาท้ายดูไปแล้วหลุมยางอะไหล่กว้างขวางนะครับพี่ใส่คงใส่ของมีครบเรียบร้อยคู่มงคู่มือ มีครบเรียบร้อยนะครับ ใครหาผมคันนี้สวยอ่ะคันนี้อันนี้ลูกค้าลืมเลยไว้เนี่ยเดี๋ยวต้องเอาลงให้เขา ท้ายเทยอุ้ยโทษท้ายกว้างๆนะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าลูกค้าอยู่ตรงไหน ของประเทศซื้อได้เลยไม่ต้องกังวลใจจะวิดีโอคอลหาโอ๊ตดูรถจริงก็ได้รถอยู่ที่ผมผมมีหน้าร้านชัดเจนนะครับโชว์รูมรถยนต์มือสอง oatarthomecar ชลบุรีใน Facebook ต้องมีติ๊กเครื่องหมายถูก Verify เรียบร้อยไม่ใช่มิจฉาชีพเรามีใบทะเบียนพาณิชย์ทะเบียนการค้าใบค้าของเก่าให้ดูหมดทุกอย่างสังเกตง่ายๆพี่รถมันต้องไม่ถูกจนโอเวอร์ไอ้พวกที่ถูกจนโอเวอร์คือ มิจฉาชีพแล้วนะครับสะโพกหลังขวาสวย ประตูหลัง ซ้ายดิสะโพกหลังซ้ายสวยนะครับประตูหลังซ้ายสวยประตูหน้าซ้ายสวยแก้มหน้าซ้ายสวยเนี่ยพอทีมงานลองถ่ายด้านข้างสวยเลย รถรูปทรงองค์เอวสวย ไม่ใหญ่จนเกินไปเล็กกระทัดกำลังดีนะครับและที่สำคัญคือ มันเป็นรถที่ใช้งานได้จริงไม่เตี้ยจนเกินไปรถเก๋งบางทีมันเตี้ยบางคนไม่ชอบนะครับก็จะสูงหน่อย ขึ้นคอสะพานขึ้นที่ธุรกันดารหรือทางไม่ได้ทางที่มันไม่ดีมากอ่ะ อันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามันสูงนะครับ AMG ดู ถ้า AMG รู้กันนะว่าคือตัวท็อปสุด ดูเบาะไฟฟ้าแบบเต็มตัว Memory Seat สามจุด คิดดูแล้วกัน รถแบบนี้ Memory Seat สามจุด ครบ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มียืดน่องด้วย คือ AMG กับ M Sport มันจะคล้ายๆกัน ถ้าเป็นตัว Sport มันจะมียืดน่องให้นะครับ รถเดี๋ยวเราขัดสีฉวีวรรณสปาภายในเราพร้อมเลย เบาะหนัง Alcantara เนี่ยรูปทรงองค์เอวดี โอ้ย นั่งแล้วก็ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อย มันจะกระชับตัวนะครับ มันจะกระชับตัวนะครับ เรียบร้อย มันจะกระชับนั่งสบายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คอนโซลกลางจะไม่มีแล้วนะ คอนโซลกลางจะไม่มีเกียร์ละ เกียร์จะหายไปแล้วจะไปอยู่ที่คอนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวบังคับโซนตรงวิทยุอย่างเดียว ม่านหลังไฟฟ้า ม่านหลังคา เดี๋ยวเราไปเปิดสตาร์ทดูกัน ดูดิ คอนเซปต์การออกแบบของเขาว่าเป็นสีเทาตัดกับสีโครเมียม หรือสีแบบแนวอลูมิเนียมสวยนะครับ ล้อกับพวงมาลัย สีดำ สีอลูมิเนียม ทุกอย่างเลย ก็จะเข้ากับปุ่มให้มันเป็น AMG นะครับ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ใครหาซื้อรถ Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ นะครับ คันนี้ สองห้าศูนย์ แล้วเป็น AMG ด้วยนะ ออปชั่นความสวยงามความท็อปมันมากกว่าไอ้พวก หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สองร้อย Urban อยู่แล้วนะครับ คันนี้รถใหม่ป้ายแดง สองล้านห้าแสนกว่าบาท ปัจจุบันเหลือเพียง เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ฟรียางใหม่ให้สี่เส้น เพราะฉะนั้นซื้อไปใช้ยาวๆ และที่สำคัญผม warranty ซ่อมศูนย์ Honda ให้ด้วย เอ้ย Mercedes-Benz ก็ต้องซ่อมศูนย์ Benz ดิ ผม warranty พอดีไปซื้อรถมาอีกคันหนึ่งเป็น Honda มองคันนั้นอยู่ ผม warranty ซ่อมศูนย์ Mercedes-Benz ประเทศไทยให้ด้วย ใครหาอย่าช้าห้ามพลาดแล้วจะเสียใจ เดี๋ยวไปดูสตาร์ทภายในกันหน่อยดีกว่า ว่าภายในรถคันนี้มันเป็นยังไง มันสวยไหมนะครับ มันน่าซื้อขนาดไหนนะครับ เข้ามาแล้ว เอ้ย มันจะ feel กัน โอ้โห พอรถยุโรปเข้ามาแล้วแม่งมืดอย่างเงียบตึ๊บเลยอะ เบาะไฟฟ้า โอ้ชอบ พวงมาลัยนี่จับถนัดมือมากเลยนะเดี๋ยวดูมีร่องนิ้วโป้งเนี่ยเห็นป่ะ AMG ร่องนิ้วโป้งนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอด รถรถ service ที่เบนซ์ราชครู บริษัทเบนซ์ราชครูตอน เจ็ดหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดแน่นอน เกียร์ paddle shift ปุ่มสตาร์ท พร้อมซิ่งเลย โอ้โห เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเจ็ด กิโลนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเจ็ด กิโล อ่า โคตรสวย ดู multifunction นะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวา เกียร์จะเป็นเกียร์คอแล้วนะ เกียร์คอปุ๊บ กล้องถอยชัดเป๊ะนะครับ กล้องถอยชัดเป๊ะ เข้าเกียร์ P ให้เรียบร้อยนะครับ สวยสดงดงาม เอางี้ดีกว่า ใครหาอยู่กับ Mercedes GLA สองห้าศูนย์ ดูช่องแอร์ดิ ช่องแอร์ก็เป็นแบบนี้ ซ้าย ซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่ง อันนี้ก็ไปด้านหลังนะครับ แอร์ด้านหลังมีอยู่แล้วนะครับ แอร์ด้านหลังมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสบายใจได้ เย็นทั่วถึงแน่นอน เย็นทั่วถึงแน่นอน กุญแจผมมีให้ครบสองดอกนะ ตัวนี้เป็นกุญแจน้ำเต้า แต่ไม่ต้องเสียบ พกใส่กระเป๋าอย่างเดียว เพราะเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับ ใครหาซื้อรถสวยๆ อยากได้รถยุโรปนะครับ ตอนนี้ผมมีทั้ง จี แอล เอ สองห้าศูนย์ และ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน รถไม่น้อยทั้งคู่ เอ็กซ์ วัน วิ่ง หกหมื่นหกพัน โล จี แอล เอ วิ่ง เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโล ราคาหายจากป้ายแดงไป หนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทเลยนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทเลย ใครสนใจรถคันนี้โทรหาโอ๊ตได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง รับประกันว่าไม่ผิดหวังในการเลือกซื้อรถยนต์มือสอง คอนเซปต์เดิมครับ ถ้าไปส่งแล้วไม่สวยเหมือนรีวิว ปฏิเสธการรับรถได้เลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ